สุดสัปดาห์นี้บ้านเราฝนเพิ่มขึ้นทั่วทุกภาคนะคะ เป็นอิทธิพลของเจ้านกนางแอ่นพายุโซนร้อนเชบีนะคะวันนี้ลมฟ้าพยากรณ์เพื่อการท่องเที่ยวแฝดของเราก็เลยพาไปเที่ยวแบบหลบฝนนะคะ
ครับ
ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำพร้อมกับติดตามการเคลื่อนตัวของพายุด้วย ติดตามในลมฟ้าพยากรณ์ค่ะ
ช่วงนี้ฝนเยอะนะแตงแต่มาเที่ยวหลบฝนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์เพื่อการท่องเที่ยวกับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้บ้านเรามีฝนเพิ่มขึ้นเกือบทั่วประเทศเลยนะเตย
อืม
วันนี้เราสองคนค่ะก็เลยอยากชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวหลบฝนกันที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ
ค่ะอย่างบ้านเราเนี่ยก็มีให้เที่ยวแทบจะเกือบทั่วทุกภาคเลยนะแตงเริ่มกันใกล้ๆอย่างที่กรุงเทพก่อนนะคะก็มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดค่ะของกรมประมงที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ
อืม ค่ะส่วนที่บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็มีปลาน้ำจืดหลายชนิดค่ะเช่นเดียวกับที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
อืมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูสัตว์ทะเลนะแตงต้องไปที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเลจังหวัดชลบุรีค่ะแต่ว่าที่ระยองแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นี่ก็มีนะแตงถ้าไปนะคะนอกจากได้รับความรู้แล้วเนี่ยรับรองว่าจะติดใจทะเลไทยไปอีกนานค่ะแต่ว่าใครจะไปเที่ยวในช่วงนี้นะคะก็อย่าลืมพกร่มไปด้วยค่ะเพราะว่าบ้านเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะเนื่องมาจากว่าพายุโซนร้อนเชบีค่ะจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามในวันพรุ่งนี้นะคะจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงค่ะก่อนเคลื่อนเข้าไปปกคลุมลาวแล้วก็เข้ามาทางตอนบนของบ้านเราซึ่งก็จะส่งผลให้ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ห้าสิงหาคมเนี่ยภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนตกหนักค่ะโดยเฉพาะจังหวัดที่ติดกับริมแม่น้ำโขงทั้งหมดนะคะเช่นเดียวกับภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกด้วยค่ะเพราะว่าพายุตัวนี้นะคะจะไปดึงเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะเลยออกมาเตือน สิบสี่ จังหวัดค่ะให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะคะได้แก่บริเวณภาคอีสานตอนบนที่จังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมมุกดาหารและบึงกาฬค่ะส่วนที่ภาคเหนือนะคะก็ต้องระวังกันที่จังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์และเพชรบูรณ์ค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกนะคะก็อาจจะเจอฝนตกหนักด้วยเช่นกันจังหวัดที่ต้องระวังนะคะก็คือจังหวัดจันทบุรีตราดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สตูลและตรังค่ะส่วนฝนในบ้านเรายังคงเยอะอยู่นะคะโดยที่ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปตกอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบค่ะส่วนภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบส่วนมากจะตกบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ
ค่ะ ค่ะมาดูที่ภาคใต้บ้างนะคะฝั่งอ่าวไทยตกอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันยังคงมีฝนเยอะนะคะตกอยู่ที่ร้อยละเก้าสิบส่วนมากตกที่จังหวัดระนองและภูเก็ตค่ะปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครนะคะยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะส่วนตอนนี้นะคะที่เวียดนามเองเนี่ยก็เตรียมรับมือกับพายุโซนร้อนเชบีแล้วค่ะเพราะว่าพายุลูกนี้นะคะจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามในวันพรุ่งนี้แต่ว่าคืนนี้เนี่ยจะไปขึ้นฝั่งที่เกาะไหหลำก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะเช่นเดียวกับบ้านเรานะคะที่ต้องติดตามพายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดค่ะเพราะว่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อบ้านเราเลยนะเตยและวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อืม อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หืมเกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นปลาดาวใกล้ๆนะเนี่ย